มาทำบุญครับ ทำบุญ ถ่ายคลิปไปนะ กลางถ่ายพอได้8 นาที หันไปทาง โอ้ ยูทูบเบอร์น้อย ยูทูบเบอร์น้อย
เอาไป
ยูทูบเบอร์น้อย หัดไว้ตัว เด้ ยูทูบเบอร์ นี่ นี่แหละต้นแบบ ครับ มื้อนี้ได้มาทำบุญเข้าพรรษา เข้าพรรษาครับผม โอ้ คนหลายครับ ตั้งไหนล่ะพ่อใหญ่ ได้มาทำบุญเข้าพรรษา วัดท่ากระบือ สมุทรสาคร เอาคุณนายไปทางไหนล่ะ โอ้ คนหลายครับ คนหลาย คนหลายครับ มาเลยครับเด้อ มาทำบุญเข้าพรรษาครับผม นี่ก็จะแม่ถวาย พระประจำวันเกิดครับ ถวายพระ ยูทูบเบอร์ ฮะ เพิ่นรอพุ่นเด้ เพิ่นศาลาใหญ่
เจ้าเฮ็ดอีหยัง เจ้าเข้าพรรษา
เด้ ถวายสังฆทานมื้อนั้นก็มีเด้อล่ะ คันซั่นเขาก็เฮ็ดนี่ก็ได้ ฮะ เข้าพรรษาสิโดนแน่อยู่แล้วมื้อนี้
อันนี้เพิ่นฉันอาหาร เพิ่นมาจังหันมาเพล
แม่น เพิ่นมาเพลเด้ ว่าเพิ่นมาจังหันเด้ มีอยู่คันสิถวายนั่น ถวายบ่ซั่น เฮ็ดสังฆทานอยู่บ่ โอ้ย ลอตเตอรี่กะ รางวัลครับ รางวัล รางวัลที่ 1 เบิ่งรางวัลแล้ว ได้ 12 ล้านแล้ว โอ้ พ่อใหญ่ไปทางใดล่ะ โอ้ย นี่มาทำบุญเข้าพรรษาครับ อยู่วัดท่ากระบือ กะ พี่น้องเชิญชวนมาทำบุญครับ พี่น้องมาทำบุญ คนก็หลายอยู่ครับ พอได้อยู่
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ จะได้ความเมตตาแสดงพระธรรมเทศนา แก่พระสงฆ์ญาติโยมในวันเข้าพรรษา
ครับเด้อนี่ โอ้ ท้าวเวสสุวรรณ ครับ มื้อนี้ไหว้พระครับ มาไหว้พระในโบสถ์ ทำบุญเข้าพรรษา ถวายสังฆทาน ครับผม ถวายเทียนพรรษา เพื่อเป็นสิริมงคล นี่แก่ข้าพเจ้า นี่ก็ทำบุญแล้วครับ เข้ามาในโบสถ์ครับ ขออนุญาตเด้อ ผู้ใด ขออนุญาตถ่ายคลิป ถ่ายคลิปนะครับ โอ้ สวยครับ
นี่ก็เหลืออยู่กับเรา20-30 ถุงเนี่ยนะ รีบๆมาหน่อยนะครับ
ทำบุญจ้า
รอที่ข้างนะครับ
นี่มาทำบุญนะจ๊ะ
ต้วม
เอา
ทำบุญได้เลยครับ ปล่อยปลาได้ครับ
ลอตเตอรี่อีกแล้ว
บาทนะฮะ ทำบุญกันได้นะครับ ทำบุญปล่อยปลาได้นะครับ ถุงละ ทำบุญได้นะครับ ปล่อยปลาได้นะครับ ถุงละ 50 บาทนะฮะ เดินขึ้นมาเลยครับ ยังมีปลาเยอะนะฮะ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ก็ไปหาแนว
ระวังรถหน่อยครับ ถังขยะมาเลย ตรงมาเลย
ถ่ากันตัวเนาะ ไปยัง ไปกินยัง ไปเลือกเอา
ทำบุญได้นะครับ ปล่อยปลาได้นะฮะ ถุงละ 50 บาทนะฮะ ทำบุญมาได้นะครับ
โอ้ คืองามต่อไป
ขอโชคดีนะครับ ขอให้ร่ำรวย
เพิ่นเฮ็ดงาม
ปลอดภัยและครอบครัวนะฮะ
นี่บักเฮ็ดหวานแม่นคือได้คักวะ
ปล่อยปลาได้ครับ
บักอื้อ บักอื้อ
ขายดีไหมเจ๊พา ได้ครับ เอาวันนี้ทำบุญเข้าพรรษานะฮะ ปลาไปอยู่นะฮะ รีบๆ กลับนะฮะ เดี๋ยวไม่ได้ทำบุญนะครับ
ไปยัง
เอาปลาหมดก็รอที่หน้านะฮะ ทำบุญได้นะครับ ปล่อยปลาได้นะฮะ ถุงละ 50 บาทนะฮะ
ใส่
กินยำออกแล้ว
ใส่
ลงไปแพก็มีนะ
ตัวกินอะไร
ปลาวัดนะฮะ ใส่ตู้ได้อย่างละ 20 บาทครับ
กินอะไร
ทำบุญได้นะ
กินอะไร ซื้อเอาตัว อยากกินเนาะ
อันนี้ 25 จ้ะ เปิดดูได้นะ
ปลาทูบ่
ได้เลยค่ะ
คนละแย่ๆ เราอย่าง
อันนี้ตัวใหญ่
โอ้ คนหลายครับ โอ้ ปลาทูตัวใหญ่ๆ ฮอดเมี่ยงปะ
เอาทำบุญได้นะครับ ปล่อยปลาได้นะ
เมี่ยง เมี่ยง
บาทนะ
เมี่ยงคำครับ เมี่ยง
ทำบุญได้ครับ ทำบุญได้ครับ
เมี่ยง เมี่ยง
ถุงละ 50 บาทนะครับ ทำบุญมาได้เลยครับ วันนี้วันตรุษจีนนะ เอ้ย วันนี้วันเข้าพรรษาเลย